คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงพาเพลิน V5 นะ วันนี้เล่นมา 2 เกมนะ ตั้งแต่เช้านะทุน 5,000 บาทไปไปมามาบวกกลับมาได้อยู่ 500 นะ หลังจากที่เกมแรกประเดิมด้วยเกมใหม่ของ PG เช้านี้นะ เสียไป 500 บาทแล้วตะกี้มาเล่นเซาหลินซ็อกเกอร์ บวกกลับมานะ เมื่อตอนเที่ยงนี้เองนะ มาดู LuckyTime รอบนี้กันดีกว่าบ่าย 2นะ ลุงเห็นฟินิกตัวนี้นะชื่ออะไรครับภาษา พยานนะภาษาอ่านไม่ออกอะเอาเป็นว่าเพิ่มอัตราการจ่ายนะ2เกมแรกคือสายปั่นเกมที่3จะเล่นสายปั่นด้วยเหมือนกันเป็นเกมที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะเพราะว่าปั่นยับยับไปเลยดูว่ามันจะจ่ายดีไม่ดีฝากดวงไว้กับ LuckyTime พอนะมา เล่นกันดีกว่ากับทุน 5,500 บาทนะ เล่นตั้งนานบวกกำไรมา 500 นะ อยากมีกลุ่มแบบตะกี้คอมเมนต์แรกเลย โอเคเดี๋ยวขอรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ ระหว่างนี้เปิดให้30หมุนไป อ่ะ ไม่ใครโทรมา รู้ไหมใครโทรมา ยอดฮิตคนดีคนเดิมโตปี้ TikTok เนี่ยลุงก็ไม่ได้ถาม มา 5,500อุ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทำไมกูหายไปเยอะวะ เฮ้ยมึงไม่จ่ายเลยเหรอวะ 5,500นะพาเข้ามาทำไมเหลืออยู่ 4,800 โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด จ่ายมั่งเว้ยไอ้เหี้ยรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งมึงแดกกูตอนไหนวะ ที่บอกว่าไม่ต้องคิดมากอะไรนะเกมนี้เพราะว่าเข้าข้างในก็ไม่ต้องไปเลือกนะไม่ต้องไปนั่งกังวลว่าจะเลือกจ่ายแบบไหนเลือกหมุนแบบไหนนะเกมนี้ มันจัดให้หมดเลย เราแค่มีหน้าที่นั่งดูกับนั่งลุ้นให้มันจ่าย พูดเหมือนจะง่ายนะบางที โอ้โหทองพลาดไปหนึ่งแถวเหี้ยเสียดายอ่ะ ไอ้นั้นเมื่อกี้5แถวเลยนะทองอ่ะ ทอง5แถวกูจะรวยสักขนาดไหนวะมา70กัน30หมุนก่อนตอนนี้ ตั้งแต่เช้าบวกมา500ทุน 5,000 นะ ล่อแร่ล่อแร่ว่าจะไปตั้งแต่เกมแรกนะสุดท้ายแม่งกลับมาได้อยู่นะ อุ้ยทองไปไหนแถว3 ทำไมกูเห็นทองบ่อยจังวะ หรือว่าตากูมองแต่ทองเรียบร้อยเข้ามา5ฟองแล้วตอนนี้ ไป แรกๆมึงไม่ต้องมาก่อนก็ได้คำนวณไปหมุนหลังๆนะ1หมุน1คูณ ท่องไว้1หมุน1คูณ ปรับขยับมาคูณ2ปรับขยับมาคูณ3เอาหมุนฟรีมาดีกว่าบับคูณ3 63คูณ4มาไหมยัง คูณ5มาไหม ติดทองคูณ5ไงล่ะ525ขยับต่อ มันมีหมุนฟรีไหมวะ คูณ8แหมอย่าเพิ่งนิ่งจ่ายกลับมาหน่อยเว้ยทองโอ้โหดอกนี้ โอ้ยมึงดูบอกแล้วว่าเป็นเกมที่ไม่ต้องคิดมากเฮียปล่อยให้มันจ่ายอย่างเดียวแล้วก็นั่งดูหล่อๆไปเลย โอ้โห 4,725 บาทกับ LuckyTime รอบนี้แม่งไม่เล่นรอบ LuckyTime จะเล่นรอบไหนนะนี่ยังไม่จบนะอีก3หมุนมีลุ้นอีกนะนั่น แม่ไปกันต่อ210มากันต่อ231แหมโอ้โห ทองไม่มาเลยนะข้างในไอ้ข้างนอกไอ้เหี้ยพอเข้าข้างใน 5,754 บาทโอ้โห ไม่ให้เล่นรอบนี้จะเล่นรอบไหนอีกอะ บวกมา 3,800แหมมาอีกทองเอาอีกมามึงมาเท่าไหร่กูเอาหมดถ้ามึงจ่ายอ่ะ4หมุนสุดท้าย ปั๊บโอ้โหไข่5ฟองแม่งเรียงตั้งกันเลยเมื่อกี้ โอ้โหอีกรอบหนึ่งอีกมึงกูไม่อยากจะพูดอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง โอ้โห เอาหมื่นไหมแรกๆไม่ต้องมาก่อนก็ได้ คูณ4ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ คูณ6วิทำไมมันขยับครั้งละ2วะกูได้ไข่กี่ฟองวะทำไมขยับเยอะวะคูณ10วิทำไมขยับเยอะอ่ะคูณ12เดี๋ยวลุงต้องกลับไปดูนะได้ไข่มากี่ฟองทำไมขยับคูณ เยอะโอ้โหดอกนี้เอามาอีกชุดหนึ่งไอ้ทำไมขยับเป็นคูณ2อ่ะ ปกติมันมาครั้งละ1นี่ว่าโอ้โหเอาหมดอ่ะจังหวะนี้ 3,920 ไข่กี่ฟองอ่ะตะกี้ เฮ้ยเพิ่งเคยเห็น9คืออะไรคูณ16หรือว่ามันขึ้นครั้งละ2ตั้งแต่ต้นนะวะ เฮ้ยกูงงอ่ะ ปึ๊บขยับมาคูณ22คำนวณอีกสักชุดสิสุดท้ายมา สุดท้ายมาคูณ24โอ้โหไม่ติดคำนวณมา เฮ้ยอยากหยุดแล้วก็กลับไปดูเลยอ่ะว่าหรือว่าถ้าเข้ารอบ2มันคูณ2ยังไงวะกี่ฟองวะตะกี้ โอ้ยเดี๋ยวขอกลับไปดูว่ามันได้กี่ฟองนะแต่มาแบบนี้เหี้ยชอบอ่ะ ชอบอ่ะชอบอ่ะ ใจมันอ่ะโอ้โห สะใจว่ะ 13,455 ขอเบ็ดเดิมอีก30ขอที่เดิมเลยอุ้ยสี่ฟองมาถึงได้เสียวอีก ปั๊บอีกรอบหนึ่ง560มาแบบนี้ทุกวันได้เลยนะ ยินดีต้อนรับ โคตรเลยยินดีต้อนรับ เมื่อเช้านะโอ้โหทุลักทุเลกว่าจะได้โอ้โหสามก้อน ก้อนที่4ก้อนที่5อยู่ข้างหลังไม่มา มาต่อดูซิว่าจะจบ 15,000 แต่อยากเข้าอีกรอบหนึ่งตอนนี้อยากเข้าอีกรอบหนึ่งอยากดูตัวคูณนะ ปกติมันขยับครั้งละหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ ว่ากูเบอร์อะไรไหมวะโอ้ย นานๆจะมาเล่นเกมนี้เหมือนกัน ปั๊บ เอ้ยดอกนี้ก้อนโตมาอีกรอบหนึ่งโอ้โห นอกในไม่สนอ่ะกูจะจ่ายอ่ะกูจะจ่ายอ่ะเอาไงกับมันอ่ะ LuckyTime อ่ะ3591นะไม่เล่นรอบนี้จะเล่นรอบไหนนะ จบเท่าไหร่นี่มีลุ้นจบ 20,000 ไหมวะนั่นไปต่อเลย ยาวๆแบบนี้โอ้อากาศข้างนอกร้อนกูอ่ะเย็นเลยตอนนี้ คิว560อีก เต็มพิกัด พอเข้าอีกรอบหนึ่งนะมากันต่อ210เจ๊แล้วจ่ายดูจ่ายโหดตลอดเลยนะตอนนี้ สองหมุนสุดท้าย อยู่เบ็ดเดิมอยู่เบ็ดเดิมอีก30เล่นแบบเดิมนี่แหละในเมื่อจ่ายแบบนี้ก็เล่นแบบเดิมไปต่อไม่ต้องขยับเลยอีก30เป็นเกมสายปั่นด้วยไม่ต้องมานั่งคิดให้ปวดหัวอยู่มากันอีก210เอาดิถ้าดีไม่ดีกว่าออก 20,000 ได้นะนั่น ถ้าไม่ 20,000 ก็ขอเป็น 15,000 นะขอเอากำไร 10,000 ออกไป อุ้ยวายอย่างเยอะแยะไม่ติดทองไปไหนแถว3มากันต่ออุ้ยขนมกุ้งกิ้ง ออก 15,000 ได้เปล่าออก 15,000 ได้เปล่าอุ้ยทองไปไหนแถว3ไอ้เหี้ยลุ้น สี่หมุนสุดท้าย ไอ้เหี้ยลุ้น 15,000 ติดไม่ติด หนึ่งหมุน แหมทองไม่มา แอบลุ้นอยู่แอบลุ้นอยู่250ขอ50สัก3ครั้งสัก5ครั้งพอละ ลองดูลองดูลุงจะออกกลมๆ 15,000 อุ้ยมันไม่ยอมมันไม่ยอม มันไม่ยอม มันไม่ยอมก็ไปกันต่อดิ ไอเราอะยอมนะที่ 15,000แต่มันยังให้ลุงเล่นต่ออุ้ยสี่ฟองเกือบ เอาเศษมานั่งปัดเล่นจังหวะมีกำไรอ่ะเศษปัดอย่างมันกูบอกเลยเวลามีกำไรแบบนี้นะปัดเศษอย่างมันถ้าได้ก็ดีไป2เท่าถ้าไม่ได้ก็เสมอตัว 15,000 นะตั้งธงไว้แล้วว่าจะเอาออกที่ 15,000 นะ เฮ้ยมาอีกหน่อยดิเฮ้ยอยากดูอ่ะ คาใจมากเลยทำไมเมื่อกี้มันคูณทีละ2วะ มาไข่3ฟองยังได้เล่นอยู่ ไม่จบง่ายกูบอกเลยถ้าแบบนี้ ฟองเกือบ เอมาก่อน37ควายไปอยู่ข้างหลังอีก2ครั้ง ครั้ง ยังอยู่อีก1ครั้ง ยังอยู่อีก1ครั้งมีอะไรแถมไหม ไม่แถมทีนะ12 บาทจบละ โอเคเอาเป็นว่าขอบคุณ LuckyTime รอบนี้นะอย่าพามา 5,000 บาทตอนแรกกะตั้งใจว่าสัก 8,000 ก็หรูหรากระดิ่งออกได้แล้วจบมากำไร 10,000 บาทถ้วนนะสำหรับวันนี้นะก็เล่น LuckyTime ไป2รอบนะเช้ากับ บ่ายนะเอ้ยเที่ยงกับบ่ายเมื่อเช้าเล่นเกม ใหม่ของ PG เสียไป500นะแล้วก็เล่น LuckyTime รอบเที่ยงบวกมา500นะแล้วก็มาเล่นรอบนี้บวกมาอีก 10,000 นะ LuckyTime อ่ะเป็นช่วงเวลาที่เพิ่มอัตราการจ่ายนะบางทีก็ต้องลองเลือกเล่นดูนะว่าถนัดเกมไหนแล้วก็ลองดูข้อมูลจากในกลุ่มประกอบไปด้วยว่าเกมไหนกำลังมากำลังจ่ายก็ถ้าพร้อมตรงไหนก็เข้าไปตรงนั้นแต่ปัญหาคือมีกลุ่มกันหรือยังคอมเมนต์แรกนะลุงปักไว้ให้ถ้าชอบคลิปนี้ก็มือกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวลุงน่าจะแวบมาอีกสักเกมแต่ขอพักแป๊บหนึ่งกินกาแฟอะไรก่อนเดี๋ยวเจอกันนะจะลงช่องไหนระหว่าง V1 กับ V5 ลองกด แล้วกันนะส่วนวันนี้ไปละบ๊ายบาย